กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับราชสีห์ทัวร์โลกเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับซีซันนะครับ เป็นที่พักที่ครบวงจรนะครับ เด็กอยู่ได้ผู้ใหญ่อยู่ดีครับ ที่พักอาหาร สวนสนุก ครบวงจร เมื่อเห็นป้ายแล้วไม่ควรพลาดนะครับ ผ่านไม่ได้ต้องแวะครับ เพื่อการพักผ่อนที่ดีของทุกๆคน เห็นป้ายแล้วไม่รอช้าครับ เลี้ยวทันที มาถึงแล้วเราก็เข้าห้องพักก่อนนะครับ เพื่อเก็บสัมภาระการเดินทางของเรา แล้วก็ไปลุยกันที่สวนน้ำสวนสนุกของเราเลยนะครับ พูดแล้วลุยกันเลย หลังจากเด็กๆเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเสร็จแล้วนะครับ พวกเราก็จะมาอาบน้ำเตรียมตัวขึ้นไปรับประทานอาหารที่ บาร์สำหรับ รองรับลูกค้าทุกท่านนะครับ หลังจากที่พักที่แสนสบายแล้วนะครับ ก็ยังรวมถึงอาหารเช้าด้วยนะครับผม ที่นำไว้เพื่อรองรับลูกค้านะครับ ถือว่าคุ้มเกินคุ้มกันเลยนะครับสำหรับสายท่องเที่ยวพักผ่อนไม่ควรพลาดนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ